ค่ะ สวัสดีค่ะ เด็กๆคะอ่าสิ่งที่วางอยู่ในถ้วยใบนี้นะคะ ก็คือดินนะคะ เด็กๆได้รู้จักแล้วนะคะ ในกิจกรรมคลิปดินหินทราย ทีนี้คุณครูจะพูดถึงประโยชน์ของดินนะคะ ดินนอกจากเรานำมาปลูกต้นไม้แล้วนะคะ เราก็สามารถมาทำวัตถุในการ ทำของใช้ได้นะคะ ดินนะคะ สมัยโบราณเขาก็จะนำมา ปั้นแล้วก็เผานะคะ เป็นเครื่องใช้อย่างเช่นอันนี้นะคะ อันนี้ก็คือตุ่มนะคะ ตุ่มน้ำที่เด็กๆเรามีขังน้ำไว้นะคะ เด็กๆใช้ในทางกิจ ในการทำกิจกรรม ดิ ตุ่มใบนี้ทำมาจากดินนะคะ โดยเฉพาะจะเน้นเป็นดินเหนียวนะคะ ดินที่เหนียว แน่นมากเลยนะคะ อ่า เราก็จะมาปั้นนะคะ ปั้นแล้วก็นำไปเผา เราเรียกว่าตุ่มดินเผา นะคะ ตุ่มดินเผา อ่า อันนี้ใบใหญ่นะคะ มีตุ่มใบเล็กด้วยนะคะ เราทำ ขนาดตามที่เราต้องการ อันนี้ก็เป็นตุ่มเหมือนกัน ตุ่มดิน นะคะ อ่า อันนี้ อาจจะมาใช้เป็นเครื่องประดับนะคะ อ่า ตุ่มดิน อันนี้ก็เป็นดินเหมือนกัน แต่มา เผา ขั้นตอนเพิ่มมากขึ้นนะคะ แล้วก็เคลือบมัน ก็ทำมาจากดินนะคะ เด็กๆ อ่า แล้วเรามาทำ อ่า เป็นก้อนอิฐ ในการก่อสร้างนะคะ อันนี้เราเรียกว่า อิฐ อิฐมอญนะคะ อิฐมอญ มีสีแดง อมส้มนะคะ ก็ทำ จากดินเหมือนกัน นอกจากตัวอย่างที่คุณครูยกมาให้ดูแล้วนะคะ เด็กๆก็จะ สามารถ ซักถามนะคะ คุยกับคุณพ่อคุณแม่ว่า อะไรบ้างที่ทำมาจากดินนะคะ อย่างเช่นพวกเครื่องปั้นดินเผาต่างๆนะคะ เด็กๆเคยไป เที่ยว ที่ปากเกร็ดไหมคะ ที่ปากเกร็ดเขาก็จะมี เป็น เป็น พวก ฝึกอาชีพนะคะ ทำเครื่องปั้นดินเผา ทำแจกัน ทำตุ่ม ทำโอ่ง นะคะ แล้วแม้กระทั่งมี อะไรคะ หม้อดินนะคะ หม้อดินใส่อาหาร หรือว่าเป็น หลุมขนมครกนะคะ ก็ทำจากดินนะคะ วันหลังพาชวนคุณพ่อคุณแม่ไปเที่ยว ที่เกาะเกร็ดนะคะ เกาะเกร็ดอยู่ที่ปากเกร็ดนะคะ ที่นั่นจะมีเครื่องปั้นดินเผาเยอะแยะมากมาย แล้วก็สามารถ เอามาทำประโยชน์ได้นะคะ ทั้งนี้ทั้งนั้นทั้งหมดก็มาจาก ดินนี่เองค่ะ เด็กๆคะ ดินมีประโยชน์มากนะคะ สามารถ ปลูกอาหารให้เรารับประทานได้ ปลูกข้าว ปลูกผักนะคะ ก็คือประโยชน์ที่ได้จากดินค่ะ เอาไว้แค่นี้นะคะ เด็กๆ ลองไปดูนะคะ มีวัตถุอะไรบ้างที่ทำจากดินนอกเหนือจากที่คุณครูได้แนะนำนะคะ แล้วก็จำมาบอกคุณครูบ้างนะคะ หรือจะถ่ายลงคลิปมาก็ได้ ถ่ายรูปมาให้ชมนะคะ เจอกันใหม่ค่ะ สวัสดีนะคะ